สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาชมตลาดใหม่ค่ะ ตลาดที่เขารีโนเวทนะคะ ตลาดข้างวัดนะคะ เป็นวัดอมรินทราเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็หลวงพ่อก็จะดูแล นี่ตลาดเนี่ยค่ะ มันมีการเช่าแผงนะคะ เช่าแผงใหม่กัน นี่ค่ะทุกคนนี่รีโนเวทใหม่ค่ะใช้อะไรกว่าเดิมค่ะ มีล็อกให้เรียบร้อยของใครเมื่อก่อนแม่ค้าจะขายอยู่ริมถนนก็มาขายข้างใน เรียบร้อยนะคะ สวยงามค่ะ มีโต๊ะนั่งทานข้าวด้วยค่ะทุกคนดู เมื่อก่อนมันจะเก่าๆแล้วก็เหมือน พื้นก็ไม่ค่อยดีมีหนูวิ่งต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้พื้น ลงกระเบื้องเรียบร้อยนั่งทานอร่อยมากค่ะหลายร้านด้วยนี่ค่ะทุกคน น่าทานมากๆถ้าแวะมาศิริราชก็มาทานได้นะคะ ที่ ตลาดตรง ประตูผีนะคะ ข้างวัด อมรินทรารามนี่ค่ะคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพามาชมตลาดนี่รีโนเวทใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มาซื้อนั่นนะคะทุกคน พาแวะมาซื้อผลไม้ แล้วก็น้องๆก็โทรมาให้ฝากซื้ออะไร ข้าวเหนียวไก่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขนมด้วยค่ะ มีของขายเยอะแยะเดินหา ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งวางลงใหม่นะคะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยทุกคน ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ